ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อ Akrapovic Shorty นะครับ ใส่จุกลดเสียง จุกลดเสียงตัน ไม่ได้ใส่ cat นะครับตัวนี้ อย่างลั่นไม่ใส่จุกนี่ไม่ต้อง คิดเลยว่าจะดังขนาดไหน ประมาณนี้ครับ